มาแล้วสินะโคเม <laughs> สวัสดีเพื่อนๆชาววานอนทุกคนและตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง KNOT APE Gaming ครับ เมื่อคืนวันพุธที่ 2 ตุลาคมปี 2024 ตอน 4 ทุ่มบ้านเราก็มีการอัปเดต patch ใหม่เข้ามาครับ กับ patch ที่ 37 ครับ patch โคเมแล้วภายใน patch นี้นะครับก็จะมีการเพิ่มเติมและปรับเปลี่ยนมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการ rework ตัวละคร rework companion หรือแม้กระทั่งแฟชั่นครับ แต่ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือมีการเพิ่มตัวละคร Warframe ใหม่เข้ามาครับที่มีชื่อว่าโคเมและมันจะมาพร้อมกับ mission ใหม่ครับแล้วภายในคลิปนี้นะครับพี่ลิงจะพาไปดูวิธีการหาตัวละคร Warframe โคเมกันครับซึ่งวิธีการหาตัวโคเมนั้นไม่ยากเลยครับเริ่มต้นก็ให้เพื่อนๆเดินทางไปที่ซีตัสที่อยู่บนดาวโลกก่อนเลย ข้อมูลตรงนี้ยังไม่ได้รับการยืนยันนะครับแต่พี่ลิงเชื่อว่าสำหรับใครที่อยากเล่น mission ใหม่นี้ขอแค่ให้เพื่อนๆทำ quest ไซย่า Vigil ให้เสร็จก่อนครับและพอเมื่อเพื่อนๆเดินทางมาถึงนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่ามันมี node mission เรืองรองขึ้นมาเลยและไอ้เจ้า node นี้นะครับมันก็จะพาเราไปหาป้าไซย่าครับและพอมาถึงตรงนี้นะครับให้เราคุยกับคอนซูลแล้วก็เลือกหัวข้อไซย่า Vision ครับซึ่งจะเป็นหัวข้อให้เราทำ mission ใหม่ได้ครับอียา ป้าเห็นนิมิตที่มืดมนเหลือเกินลูกเอ้ย ไอ้พวกปีศาจ Infested พวกมันขึ้นมาจากมหาสมุทรและถาโถมเข้าสู่เมืองซีตัส แล้วก็มีเวเฮกที่คอยปากแซบใส่พวกเราด้วย ป้าบอกเลยว่าป้ามั่นใจโคตรๆว่านิมิตที่ป้าเห็นเนี่ยมันคือนิมิตจากโคเม ผู้ซึ่งที่กล้าพอจะก้าวเข้าสู่นิมิตแห่งโชคชะตา เพื่อที่อาจจะเปลี่ยนโชคชะตาของตัวเองได้ ลองไปดูที่แท่นสักการะโคเมสิอียา ช่วยปกป้องเมืองซีตัสจากสิ่งที่จะมาถึงด้วย ขอให้โชคดี เมื่อป้าสายาแกว่าอย่างนั้นนะครับ เราก็ต้องไปดูที่แท่นสักการะโคเมครับ ซึ่งมันก็อยู่ใกล้ๆกับบริเวณที่ยานมาส่งเรานั่นแหละครับ แล้วพอเรามาถึงที่แท่นบูชาแล้ว เราจะสามารถทำการ interact กับรูปปั้นได้ครับ พวก The Quill นะมองเห็นถึงสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วและกำลังจะเกิดขึ้น น่าเสียดายที่พวกเขาไม่ยอมแบ่งปันความรู้นี้กับผู้อื่น แต่สำหรับคนอย่างเจ้าและข้า บางทีพวกเราก็อาจจะอยากแอบรู้โชคชะตาของพวกเรา เพื่อที่จะได้เปลี่ยนมันแม้เพียงเล็กน้อยก็ตาม นี่คือแท่นบูชาของโคเม สตรีแห่งลูกเต๋า นักเชิดหุ่น เป็นคำทำนายที่ถูกซ่อนเอาไว้อย่างยาวนานเพื่อคนธรรมดาอย่างพวกเรา แล้วเดี๋ยวตรงนี้พี่ลิงจะลองเลือก roll โคเม dice ดูนะครับ มันจะเป็นการทอยเต๋าเพื่อทำนายดวงครับ อารมณ์ก็ประมาณ CMC บ้านเราเนี่ยแหละครับ ถามว่าได้ buff ได้อะไรไหมก็ไม่ได้ครับ ได้ความสนุกอย่างเดียว ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูหัวข้อ Offer Fate Pearl กันบ้างครับ มันจะเป็นการเอา Fate Pearl ครับที่เราได้จากภารกิจใหม่ มาแลกเป็นไอเทมต่างๆครับ จากที่เห็นก็จะมีตัวละคร Warframe โคเม อาวุธปืนฮิคาสะ และก็อาวุธ melee อามานาตะครับ รวมไปถึง mod augment ของอาวุธทั้ง 2 ชนิดนี้ด้วย และสุดท้ายก็คือโคเม Plex Card ครับ ต่อไปในหัวข้อ Saya Vision กับ Saya Vision Steel Path ก็จะเป็นการพาเราไปเล่นยัง mission ใหม่ครับ แล้วพี่ลิงก็เจอ bug แรกครับ คือพอมันกดไปแล้วนะครับ แทนที่มันจะพาพี่ลิงเข้า mission ครับ แต่ว่ามันไม่พาไปครับ แต่ณปัจจุบันตอนนี้นะครับทางทีมงานน่าจะแก้ไขให้เรียบร้อยแล้ว พี่ลิงก็เลยต้องมากดเข้า mission จากทาง Navigation แทนครับ เอาละครับและหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวพี่ลิงจะมาพาเพื่อนๆไปดูวิธีการเล่น mission ใหม่นี้กัน พอเราเริ่มต้น mission นะครับเราจะต้องมุ่งหน้าไปที่จุด A ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันจะมี offering หรือว่าเครื่องบรรณาการอยู่ และหน้าที่ของเราก็คือจะต้องเอาเครื่องบรรณาการนั้นไปถวายให้กับรูปปั้นของโคเมครับ และพอเราทำการเก็บเครื่องบรรณาการแล้ว มันก็จะมีสัญลักษณ์ known mission ปรากฏขึ้นมา ซึ่งก็เป็นแท่นสักการะโคเมที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกลครับ จากนั้นเราก็ต้องทำการป้องกันจุด A และจุด B จากพวก Infest ครับ นั่นก็เพราะว่าถ้าเราปล่อยให้พวก Infest เข้ามาในพื้นที่ พวกชาวบ้านจะไม่สามารถทำการเตรียมเครื่องบรรณาการได้ครับ และนั่นมันจะทำให้เวลาไม่ยอมนับถอยหลังครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องจัดการพวก Infest ที่อยู่ในบริเวณให้หมด จากตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีจุดเตรียมของบรรณาการที่เราจะต้องป้องกันไว้ 2 จุดด้วยกัน ทีนี้เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าในจุด A นะครับ เราจะเห็นว่ามันมีพื้นที่เป็นบริเวณสีฟ้า นั่นหมายถึงยังไม่มีศัตรูมารบกวนในบริเวณจุดนี้ครับ กลับกันถ้าเป็นบริเวณของจุด B เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าบริเวณพื้นที่มันเป็นสีแดง นั่นหมายความว่าในบริเวณจุด B มีศัตรูเข้ามารบกวนอยู่ครับ นั่นส่งผลทำให้บริเวณที่ศัตรูยังไม่มารบกวน ตัวจับเวลาจะนับเวลาถอยหลังเป็นปกติครับ และถ้าเป็นในกรณีของจุด B ที่มีศัตรูรบกวนอยู่ ตัวนับเวลาจะเป็นสีแดงและจะไม่นับถอยหลังครับ และเมื่อจุดใดจุดหนึ่งนะครับที่นับเวลาถอยหลังจนครบถึงศูนย์นั่นหมายความว่าชาวบ้านได้เตรียมเครื่องบรรณาการเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือให้นำเครื่องบรรณาการไปส่งที่แท่นบูชาโคเมครับ โดยเป้าหมายหลักของ mission นี้ก็คือ เราต้องเอาเครื่องบรรณาการไปส่งให้กับแท่นบูชาโคเมให้ครบ 5 อันครับ โดยที่ด้านซ้ายของจอเราก็จะมีบอกอยู่ครับว่าตอนนี้เราส่งเครื่องบรรณาการไปแล้วกี่ชิ้น อย่างในกรณีนี้พี่ลิงส่งไปแล้วครับ 2 ชิ้นยังขาดอีก 3 ชิ้น เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อความรวดเร็วของ mission เนี่ยเราควรจะกันให้ได้ทั้ง 2 จุดเลยครับอ๋อแล้วอันนี้บอกไว้เป็นข้อมูลนะครับการเตรียมเครื่องบรรณาการ 1 ชิ้นเนี่ยจะใช้เวลา 30 วินาที แล้วการใส่เครื่องรางแต่ละชิ้นนะครับเราก็จะได้รับ buff แบบสุ่มด้วยครับซึ่งมันจะแสดงผลว่าได้รับ buff อะไรแล้วเหลือเวลาเท่าไหร่อยู่ที่ด้านซ้ายมือของจอครับ หลังจากที่เราใส่เครื่องบรรณาการครบทั้ง 5 ชิ้นแล้ว ทีนี้เราก็ต้องกำจัดศัตรูจำนวนตามที่เกมกำหนดให้ครับ ซึ่งจำนวนที่เราจะต้องกำจัดนั้นขึ้นอยู่กับจำนวนของผู้เล่น และความยากของโหมดที่เราเลือกมาว่าเป็นโหมดธรรมดาหรือว่า Steel Path และเมื่อเรากำจัดศัตรูครบตามที่เกมกำหนดแล้วบอสของ map ก็จะปรากฏตัวออกมาครับ และถ้าเพื่อนๆเลือกเล่นในโหมดธรรมดา บอกเลยครับว่าบอสกีกี้มากๆ และเมื่อเราตีบอสเสร็จไปแล้วรอบแรก เราจะต้องนำเครื่องบรรณาการไปส่งให้กับแท่นบูชาโคเมเพิ่มอีก 2 ชิ้นครับ และเมื่อเราใส่เครื่องบรรณาการครบทั้ง 2 ชิ้นนะครับบอสก็จะปรากฏตัวออกมาอีกครั้งหนึ่งและทันทีที่เรากำจัดบอสได้นะครับเราก็จะได้รับ Fade Pearl และจำนวน Fade Pearl ที่เพื่อนๆได้รับก็จะขึ้นอยู่กับโหมดความยากของเกม แล้วก็ดวงของเพื่อนๆครับอย่างในกรณีของพี่ลิงจากการเล่นโหมดธรรมดา พี่ลิงได้ Fade Pearl มาจำนวน 15 ชิ้นต่อการเล่น 1 รอบ นอกจากนี้เพื่อนๆมีโอกาสที่จะได้รับของรางวัลเป็นชิ้นส่วนโคเมหรือว่าชิ้นส่วนอาวุธด้วยครับสำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วยังงงๆยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะโหมดใหม่นี้มันเล่นยังไง มาครับเดี๋ยวพี่ลิงจะสรุปให้ฟัง ให้เรามองว่าภายใน map นี้เป็นร้านอาหารของเราครับ ซึ่งจะมีครัวอยู่ 2 ที่ก็คือจุด A และจุด B และจะมีลูกค้า VIP ที่นั่งรอเราอยู่ที่หน้าร้านครับ อย่างแรกที่เราต้องทำเลยก็คือเราต้องเสิร์ฟอาหารให้กับลูกค้าก่อนครับ แต่ทว่าในระหว่างนั้นเนี่ยมันก็จะมีพวกแมงสาบบุกมาที่ร้านครับ เราก็ต้องคอยไล่มันไปเรื่อยๆครับไม่งั้นเราทำงานไม่ได้ แล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็ต้องเสิร์ฟลูกค้าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งไอ้พวกแมงสาบเนี่ยมันไปตามลูกพี่มาตบเราครับ และแน่นอนครับเราจะต้องตบลูกพี่แมงสาบให้ตายคาร้านไปเลย แล้วหลังจากที่เราจัดการลูกพี่แมงสาบได้แล้วนะครับ เราก็ทำการเสิร์ฟลูกค้าต่อไปอีกเล็กน้อย แล้วเมื่อลูกค้ากินอิ่มจนเป็นที่พอใจแล้ว ลูกค้าก็จะจ่ายค่าบริการของเราด้วย Fade Pearl ครับ แล้วก่อนที่จะไปในส่วนถัดไปนะครับพี่ลิงก็มี trick เล็กน้อยจะมาแนะนำครับในกรณีที่เราเล่นคนเดียวการวิ่งเก็บเครื่องบรรณาการทั้งสองที่นี่มันอาจจะทำให้เสียเวลาใช่ไหมครับพี่ลิงขอแนะนำให้เพื่อนๆใช้ Warframe ของเราถือเครื่องบรรณาการไว้ชิ้นหนึ่งจากนั้นก็ให้ใช้ Operator Dash ไปอีกที่หนึ่งเพื่อเก็บเครื่องบรรณาการจากนั้นก็ให้ใช้ Operator Dash ไปส่งเครื่องบรรณาการจากนั้นก็กดเลข5กลับสู่ร่าง Warframe ของเรามันก็จะเป็นการใส่เครื่องบรรณาการคราวละ2ชิ้นครับทีนี้ส่วนเพื่อนๆบางคนนะครับอาจจะมีคำถามว่าในภารกิจนี้เล่น Warframe ตัวไหนดีพี่ลิงขอแนะนำให้เป็นตัว Warframe ที่มีความสามารถในการกำจัดศัตรูคราวละมากๆครับหรือถ้าเป็นไปได้ก็ให้มีความสามารถในการเฝ้าพื้นที่ได้ด้วยในโหมดธรรมดานะครับอาจจะเป็น Protea Mirage หรือ Mesa ก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นในโหมด Steel Path นะครับพี่ลิงขอแนะนำให้เพื่อนๆเลือกตัว Warframe ที่ผ่านการบิวมาแล้วอย่างดีดีกว่าเพราะว่าบอสในโหมด Steel Path นะครับมันถึกมากหรือถ้าเพื่อนๆมี Warframe ตัวไหนที่ทำให้เล่นได้ง่ายขึ้นก็มาแนะนำกันได้นะครับแล้วในส่วนส่งท้ายนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยครับว่าใน quest มีใครพูดถึงเนื้อหาอะไรยังไงบ้าง พายุกำลังมาโคเมะเป็นคนทำหรอนี่เราได้ทำอะไรให้เธอโกรธหรือเปล่า ไม่ ฝันร้ายนี้น่ะเป็นของขวัญมันเป็นโอกาสที่อาจจะทำให้เรารอดพ้นจากโชคชะตากรรมสยองซึ่งเราอาจจะเปลี่ยนมันได้รีบกลับบ้านไปได้แล้ว tenno เขาจะได้เริ่มเตรียมตัวทำพิธี tenno จงนำเครื่องบรรณาการของเราไปมอบให้กับโคเมเพื่อที่นางจะได้ขับไล่พวก Infest ออกไป ขอให้ท่านอูนำอวยพรช่วยให้เรารอดพ้นจากชะตากรรมนี้ด้วย
ข้ารอไม่ไหวแล้วที่จะช่วยเหลือไอ้พวกหนอนแมลงที่ติดอยู่ในใยของตัวเอง มาเลยเซ่เปิดประตูให้ข้า ให้ ข้า เข้าไป
ถึงแม้ชะตากรรมจะถูกถักทอขึ้นมาแล้วโคเมก็อาจจะเปลี่ยนแปลงมันได้เจ้าจะต้องขับไล่พวก Infest นั้นออกไปจากบ้านของพวกเรา พวกเราถึงจะทำเครื่องบรรณาการต่อได้ อียาเราทำเครื่องบรรณาการเสร็จแล้วมันวางอยู่ด้านนอกประตู การเปลี่ยนแปลงโชคชะตานั้นยากที่จะได้มา จงยืนหยัด เราตอนนี้ก็เหมือนกับเผชิญหน้ากับรางร้ายที่มีตัวตน
พวกแกมาช่างหน้าขำนักพวกออสตรอน กำแพงของพวกแกก็หนาพอๆกับหัวของพวกแก โคเมไม่ได้เป็นอะไรไปมากกว่าแค่หินโง่ๆ
แต่ถึงอย่างนั้นแกเองก็อยากจะได้โคเมไว้ครอบครองเพื่อตัวแกเองใช่ไหม แกพยายามได้ดีนะ แต่โคเมน่ะเป็นคนที่คาดเดาอะไรไม่ได้ สู้ๆแล้วกัน จับตามองผืนน้ำเอาไว้ให้ดี Infest ตัวใหญ่กำลังจะมา สังหารเจ้าปีศาจโสมมนั่นซะ แล้วซีตัสจะปลอดภัย อียา ข้าไม่ยอมให้ความตั้งใจของปีศาจ Infest พวกนี้อยู่เหนือความตั้งใจของพวกเราเด็ดขาด เราจะเตรียมเครื่องบรรณาการเพิ่ม เอามันไปส่งให้กับโคเม ขอให้เธอมอบความแข็งแกร่งให้เราด้วย
ยังมีผู้ Infested อีกมากที่ซ่อนตัวอยู่ในกำแพงของแก ไม่ช้าก็เร็วพวกมันก็จะตื่นขึ้นมา จากนั้นพวกชาวนากะโหลกกะลาอย่างพวกแก ไม่ ทำไม ไอ้พวก Infested มันถึงได้มีคุณภาพที่กิ๊กก๊อกขนาดนี้วะ
รางร้ายในนิมิตได้ถูกปัดเป่าไปแล้ว ลูกเต๋าได้ถูกทอยใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้ว อียา แล้วนี่ก็เป็นบทสนทนาเล็กๆ น้อยๆครับใน Mission Shrine Defense จากบทสนทนานี้ก็ทำให้เรารู้ครับว่าโคเมเนี่ยน่าจะมีพลังในการเปลี่ยนแปลงโชคชะตาได้ด้วย ส่วนตอนที่ป้าซายาลองอียานี่ก็ไม่มีอะไรครับ แกพูดเป็นภาษาท้องถิ่นครับ พี่ลิงก็ไม่รู้จะแปลยังไง พี่ลิงก็เลยอียาไปเลย และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดของ mission ใหม่ที่พี่ลิงอยากจะแนะนำแล้วครับ แล้วถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ลิงด้วยนะครับ แล้วสำหรับตอนนี้พี่ลิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ้าเล่นเกม Warframe ให้สนุกมีความสุขมากๆ รักนะจุ๊บๆ